สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Stop Gambling หยุดการพนัน ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับปี 2566 สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้นะครับ ที่อยากเลิกการพนันขอให้เลิกการพนันให้ได้นะครับ วันนี้ ผม นะครับก็จะนำ คลิปเสียงของอดีตโปรแกรมเมอร์นะครับผู้ดูแลเว็บพนันออนไลน์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคลิปเสียงของอดีตโปรแกรมเมอร์นะครับซึ่ง คลิปเสียงก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมก็เลยนำ เป็น บทความแล้วก็มาเล่าอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ฟังได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผมก็ขอให้เครดิตกับคุณแอดมินเว็บมันโกงนะครับซึ่ง ได้เล่า เกี่ยวกับ การดูแลเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นอดีตโปรแกรมเมอร์ผู้ดูแลเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปตอบคำถาม ทุกคนในกลุ่มนะครับ กลุ่มเลิกพนัน กลุ่ม Stop Gambling หยุดการพนันนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ผมก็ได้ไปอ่านเจอ คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเขา ไปเล่นพนันออนไลน์บาคาร่านะครับ เปลี่ยนเว็บเล่นเป็น10เว็บ100เว็บนะครับ แต่ทำไมถึงเสีย เหมือนกันทั้งหมด เล่นอะไรก็ไม่ถูกนะ แรกๆทำไมถึงได้ ผมจึงอยากจะมาพูดถึงเรื่องบาคาร่าก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วค่อยตามเรื่องสล็อตก็แล้วกันนะครับ สำหรับบาคาร่านะ ตัวแม่นะครับ หรือว่าเว็บแม่จะเป็น ตัวออกผลนะครับ อย่างเช่นน้องคนเนี้ยไปเล่นเว็บ A นะครับ แต่ไปเล่นค่าย S นะครับทำไมถึงเสีย นะ พอเสียแล้วจึงไปเปลี่ยนเล่นเว็บ B นะแต่ก็ยังเล่นค่าย S เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งค่าย S นะครับก็คือ เป็นผู้ออกผลนะครับ ส่วนเว็บไซต์จริงๆนะครับ ไม่สามารถออกผลได้ทุกกรณีนะครับ เพราะว่าผล ที่ออกมานะครับ มันจึงออกเหมือนกันทุก user ทุกเว็บ ทุกเครื่อง ไม่ว่าคุณจะเล่นที่ไหนจากทั่วโลกนะ ออกเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเว็บไซต์ ออกผลเองได้ มันก็ สลับมั่วซั่วกันไปหมดสิครับ ผู้เล่นก็จับได้สิครับว่าเว็บไซต์มันโกงใช่ไหม แต่ผู้เล่น หรือว่า ผู้ให้บริการนะครับ แต่ละค่ายนะครับ มันโกงเราโดยวิธีไหน มันโกงเราตรงที่ว่า คนที่เล่นผ่านตัวแทนของมันนะ มันจะส่งรายชื่อนะ user ของเราเข้าไปให้ ระดับ master แล้วก็ master ก็จะส่งไปให้กับเว็บไซต์นะครับ เพื่อ ส่งให้กับค่ายเกมต่างๆนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางค่ายผู้ให้บริการ พวกนั้นก็จะพิจารณานะครับ ว่าจะกินหรือว่าจะปล่อยให้ได้ก่อน แล้ว กลุ่มพวกคนที่ ชอบเล่นทบสายทบนะ แล้วทำไมถึง เล่นทบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำไมถึงเสีย บางคนทบเป็น 20-30 ตานะครับ แต่ทำไมออกตรงข้ามทั้งหมด เพราะถ้าปล่อยให้คุณได้ใช่ไหม เอเย่นและเว็บไซต์ก็ต้องจ่ายให้คุณ นะ แล้วก็การอัตราการจ่าย ก็ขึ้นอยู่กับหุ้นส่วนแบ่งตามที่ตกลงกัน อย่างเช่น 80-20 สมมุติถ้าคุณได้10,000เอเย่นมันก็ต้องเสียไป 8,000 แล้วก็พวกเว็บไซต์ผู้ให้บริการก็ต้องเสียอีกไปอีก 2,000 นะครับ ตรงนี้อ่ะมันถึงกินคุณยังไง ใช่ไหมล่ะ และการโกงของตัวแม่นะพวกเว็บแม่แต่ละค่ายก็จะมีการ ตัดต่อภาพนะครับ ตัดต่อภาพ ซึ่งหลายคนก็สงสัยใช่ไหมครับว่าบางที การเล่นแค่หลักร้อยแต่ทำไมถึงโดนกิน เหมือนว่าตัวเองเล่นอยู่คนเดียว ทำไมไม่กินคนที่เล่นเป็นหมื่นเป็นแสน แต่จริงๆแล้วพวกเนี้ย มันกินเป็นกลุ่มนะครับส่วนคนที่แทงตรงข้ามคุณ มันก็จะปล่อยให้คุณได้ไปก่อนอยู่แล้ว วิธีนี้เขาเรียกว่าการใช้จิตวิทยานะครับ เพื่อให้ผู้เล่นนะครับ คิดว่ามีได้มีเสียนี่หว่า มันไม่ได้โกงนะครับแต่จริงๆแล้วมันสลับกันนะครับ สุดท้ายมันก็รวบหัวรวบหาง นะครับ เสียผู้เสียคนกินหมดทุกคนเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นถ้า คุณเล่นไม้เดียว2ไม้แล้วได้กำไรไป 4-5 หมื่นใช่ไหมครับ แต่พอคุณกลับมานะครับ กลับมาเล่นอีกคิดว่าตัวเอง จะได้อีกเหมือนเดิมมีวินัยนะครับ จะลงไม่กี่ไม้หรอกนะแค่ไม้2ไม้เหมือนเดิมนั่นแหละ คราวนี้คุณไม่รอดแน่นอนนะครับ แล้วถ้ามีคนมาถามอีกว่ามันจะโกงไปทำไมในเมื่อมันออกผลเหมือนกัน นี่แหละครับ มันโกงโดยการเปลี่ยนหน้าไพ่ยังไง กินเป็นกลุ่มนะครับกินไปทีละกลุ่มนะครับ คนที่ได้ก็ปล่อยให้ได้ไปก่อนให้ตายใจไปก่อน ค่อยตามมาเก็บทีหลังนะครับ เพราะอย่างไร ตามหลักจิตวิทยายังไงก็ย้อนกลับมาเล่นหวนมาเล่นอีกเหมือนเดิมแน่นอน เพราะว่าสมองมันคิดมันจดจำตอนที่คุณเคยเล่นได้นะครับ และคิดว่าครั้งต่อไปคุณก็จะได้อีกเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ คุณคิดผิด ต่อให้คุณไปเล่นเว็บอื่นเป็น10เว็บนะครับ100เว็บ คุณก็เสียเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าระบบ AI มันจดจำการเล่นของคุณไว้หมดแล้ว ส่วนสล็อต พวกนี้มันไม่ยากเลยนะ มันมีการปรับการตั้งค่าได้โดยเอเย่นเอง นะครับ โดยการเช่าเกมมา แล้วก็ปรับอัตราการแพ้ชนะได้นะให้กับผู้เล่นได้ นะว่าจะ ให้ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับ ปรับอัตราการให้ได้มากนะครับ ส่วนมากผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะปรับให้ได้ไปก่อน 30% นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณเติมมา10,000นะครับ บางครั้งอาจจะแตกไป 3-4 หมื่นนะครับ ก็พิจารณาเป็นยุทธๆไปนะครับ เป็นโปรโมชั่นหลอกล่อให้ตายใจให้จดจำ ว่า คุณ สามารถเล่นได้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ทุกเว็บทุกเอเย่นต์นะครับ เพราะว่าการที่จะให้จ่ายให้กับผู้เล่นจะต้องดูเงินหมุนเวียนก่อน อย่างเช่นถ้าคุณเติมมา 3,000 แตกเป็นแสน2 แสนอย่างเงี้ย ยังไงเขาก็ไม่จ่ายคุณหรอกครับ แต่ช่วงแรกที่ทุกคนได้ นะครับ เพราะว่า มีการใช้จิตวิทยาหลอกล่ออย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ หลอกล่อให้คุณหวนกลับเข้ามาอีก ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่า อย่าไปเล่นเลย อย่าไปสรรหาสูตรหาวิธีเล่นเอาชนะพวกเว็บพนันออนไลน์เลย คุณไม่มีทางที่จะเอาชนะมันได้หรอกนะครับ ทางที่คุณจะเอาชนะมันได้ก็คือคุณต้องหยุด ต้องเลิก ต้องหนีห่างออกจากมันนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขากำหนดผลเองได้ทั้งหมดว่าจะให้ออกอะไรนะครับ แม้แต่ ผู้เล่นเองนะครับ คุณจะเอาอะไรไปสู้เขานะครับ ต่อให้คุณมีเป็น ล้านเป็น10 ล้าน100 ล้านนะครับ คุณก็แพ้เว็บอยู่ดีนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ทุกเกมเขาออกมาให้เจ้าชนะเสมอนะครับ ผู้เล่นมันมีแต่เสียกับเสีย แล้วก็อีกอย่างพวกบัญชีม้าต่างๆ พวกหน้าม้าต่างๆ พวกนี้ มันปรับอัตราการชนะสูงอยู่แล้วนะครับ ที่เล่นโชว์พวกคุณอยู่ตาม YouTube ตาม TikTok หรือว่าตามกลุ่ม Facebook ต่างๆ ผู้นำเล่นพวกนี้ นะครับ พวกเว็บมันปรับอัตราการชนะไว้สูงอยู่แล้ว 70-80% อยู่แล้วนะครับ ฝากหลักร้อยหลักสิบเล่นโชว์แตกเป็นแสน นะ แต่จริงๆมันถอนออกมาใช้ไม่ได้นะครับ พวกนี้มันเป็นเพียงวิธีการหลอกล่อนะ หลอกล่อเชิญชวนให้คนหลงเชื่อเข้ามาเล่น ก็เท่านั้นเองนะครับ พอหลายคนเข้ามาเล่นนะครับ กลับไม่ได้ดัง ตามที่ใจคิดเหมือนพวกหน้าม้า ที่มันเล่นโชว์ใช่ไหมครับ นั่นแหละ ดังนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนเลิกซะนะ เพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งตามทุนคืนนะครับ ก็ยิ่งหมดนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้ายังเล่นอยู่นะครับ ถ้าคุณเล่นติดเมื่อไหร่นะครับ ถอนตัวออกมายากแน่นอนนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันโกงแต่ก็ยังฝืนเล่นต่อเหมือนเดิม เพราะคุณในความคิดของคุณจะคิดว่าเว็บมันจะปล่อยให้ได้คืนบ้างนะ ดังนั้นผมอยากจะเตือนทุกคนที่มาฟังคลิปนี้นะครับ ที่ยังเล่นอยู่หรือยังไม่ได้เข้ามาเล่น อย่าเข้าไปเล่นเลยครับ ให้หยุดซะ แต่ถ้าคุณยังฝืนไปต่อนะครับ เมื่อไหร่คุณติด เมื่อไหร่คุณมาถึงทางตัน หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แน่นอน ทั้งคนรักคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะ ไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์สินเงินทองนะ หรือว่าครอบครัวที่รักหน้าที่การงานนะครับ และชีวิตที่เคยมีความสุข พวกพนันออนไลน์มันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรักที่คุณหวงแหนไปจากคุณ เลิกเถอะครับสำหรับใครที่อยากเลิกนะครับ อยากเข้าไปปรึกษาอยากเข้าไประบายนะครับ สามารถที่จะเข้ากลุ่ม Stop Gambling หยุดการพนันกับพวกเราได้นะครับ มีเพื่อนที่คอยแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ เพื่อให้เรานำไปปรับใช้ให้กับตัวเองนะครับ ให้เข้ากับตัวเองนะครับ หรือว่าอยากจะปรึกษาอยากระบายภายในกลุ่มนะครับ ภายในกลุ่มก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพราะว่าทุกคนในกลุ่มเกือบ 2,000 คนคือคนที่หัวอกเดียวกันกับคุณนะครับ จะเข้าใจความรู้สึกคุณมากที่สุดนะครับ การพนันมันเลิกยากแต่เลิกได้นะครับ สวัสดีครับ